บอกกู กูไม่รู้เลยเลย
มีความสุข
แต่ว่ามึงเพื่อนกู
อืมมึงมีความสุขมึงพูดไป
เออ
เดี๋ยวอีกหน่อยกูก็สุขติแล้ว พูดไปเถอะพูดไปเรื่อย
ใครเขาจะทำอะไรมึงวะใครจะมากล้าทำอะไรมึงวะไหนบอกกูดิ พ่อมึงดีขนาดนี้แม่ง
เบาได้เบา เริ่มเบาได้เบา
มึงดีที่สุดแล้วในเนี่ยกูพูดเลย
ใช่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 
มารออะไรเนี่ย
รอเอ้า รอแต่งงานรอแต่งงานไม่ต้องพูดอ่ะ
<laughs> รอแต่งงานดูนะ <laughs> รอแต่งงาน
โอ้ยเบบแย่เลยเว้ยแต่ไม่เป็นไร มึงไม่ต้องแย่ดิมึงเก็บอาการดิวะ
จะแต่งงานรูปร่างใครจะไปแต่งด้วยทุเรศทุลัง รูปร่างน่าสมเพช
โอ้ยไม่สมเพชหรอกจ้าเป็นอะไรเอ่ย
เป็นอะไร
เป็นอะไรก็คือเป็นคนไง
ใคร
ก็คือไม่แบบนี้ค่ะ
ใครจะไปแต่ง
โอ้ไม่มีค่ะไม่มีอยู่แล้วค่ะ
ไม่แต่ง
อ๋อ อ่านนุสเรไม่งงนุ กูรักมึงว่ะ
ก็แต่งแต่งไปก่อนเดี๋ยวก็ค่อยหย่าที่หลังฝ่าบาท ยอมมันไปก่อน
แต่ตัวมาแม่ทุนปานนะโกแต่ตัวมาแม่ทุนปานนะโกเสกออกมาก็หักแค่เนาะ ทำให้ไอ้ทอมาบ่น้ำผู้สาวสาวไม่ไอ้ต่อเบานะผู้สาวก้าเก่งสิคะเป็นหัว ไอ้แค่น้องโอ้ นั่นนะ เก่งเก่งดีวายมาจะใส่เนาะอายเก่งเก่งดีวายคือมาจะใส่เนาะอาย วายคือแบบสไตล์เปิดหน้าต่างมาพอเอาวันเนาะอีแม่แล้วหัวเราะเอาวันเนาะอีเห็นแล้วหัวเราะโอ้ยพวกคุณลูกหล่อ เลิกหัวใส่หัวใส่ โอ้ นะ โอ้ โอ้ละนะอายโอ้ โอ้ละนะอายโอ้ โอ้ละนะอายน้อยเออ เออเออ เออ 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 เออเออ ลืมพูดสิบ